ลิง
อืม
ช่วงใหม่พึ่งแรงมั้งแก
เดี๋ยว เออ
มึงไงนี่หอยดอลิงพึ่งพึ่งหอยหอยดอลิง
ไม่ไม่ไม่จับเดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยว
นี่นี่จับเดี๋ยวดอนี่หอยดอลิง
ดูเดี๋ยว
เออหยัดแมมเท่ไม่ได้กินกันง่ายแล้วหอยดอลิง
อืมเดี๋ยว อืม เอา
หอยดอลิง
เออ
แปดตัวตอนนี้
รอเลยกินตั้งตัวเลย
ร้อยมาแกมัน
กูทำ
อืม กึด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 
ทำใจไม่ได้มันแย่ยิบไปเลยคำเดียวไม่ไหวนี่เป็นลมนี่
เอาจ้า
เป็นลมใจเหรอ
ตั้ง ไม่ต้องเคี่ยวไปเลย ใช้ไปเลย
เหนียว เหนียว ดูได้ไม่ฝักกินแต่เหนียว
ไม่เหนียว กึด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 
เหลือแต่ดอ
เดือแต่ดอ กล้องนี้
เอาเลยตายวง
ร้อยมามันมันรู้ว่าเลย มันอยู่มันน้อยไหน อ่าเกี่ยวไม่ออกสัตว์เร็ว เกี่ยวไม่ออกสัตว์เร็วตุ้มเร็ว
ตกตัวแกนะ
เดี๋ยวนี่กินร้อยเนาะหอยเชลล์นี่กินนี่กิน
เออ หอยเชลล์มันหวานล่ะ ถึงไอ้นู่ร้อยจอยนู่มาก็เผื่อเลยไอ้ไข่ไอ้ไข่อ้อย
เออ
ไข่อ้อยแน่นอนเลย
นั่นนั่นไก่ไว้อยู่ไหนน่ะ
นี่ไข่อ้อยได้หรอ
เอากะที่กินที่หันเป็น
เออเตะ
เหมือนเหมือนไข่ปลาหมึกกัน มันเหมือนไข่ปลาหมึกไง
นี่ไม่ไข่อ้อยไม่ใช่
ไม่จ่าย
ไม่ใช่เหมือนไข่ปลาหมึกนี่อยู่ในนี้